ซื้อที่ดินก็ไปปักไปเสียบได้ โดยเฉพาะบุญผ้าป่าสร้างซื้อที่ดินนั้นเป็นบุญเศรษฐี เพราะว่าบุญผ้าป่าซื้อที่ดินนี้เราจะได้นำไปสมทบทุนในการจัดซื้อ
ต้นไม้สิงสาราสัตว์นา
นะที่ดินเพิ่มเติมเพื่อจะได้ใช้เป็นสถานรองรับศรัทธาญาติโยม
ตัว นา ชีวิตโผล่มาจากดิน นะครับเห็ดอย่างเงี้ย
นะปีนี้วัดหนองอ้อได้ซื้อที่ดินต่อออกไปที่ด้านหลังในสตังยังไม่เพียงพอ
นะ จากแผ่นดินจะปลูกทุเรียน ปลูกเงาะปลูกมังคุดก็ต้องปลูกบนแผ่นดินจะยกบ้านก็ยกบนแผ่นดิน
วันนี้ใครมีศรัทธานะใครมีศรัทธาขอคนละแบงค์คนละใบมาปักมาเสียบก็ไว้
นะครับจะทำไร่ไถนาปลูกข้าวก็ต้อง
เราจะได้เป็นเจ้าภาพสร้างซื้อที่ดินนี่แหละเป็นสินเป็นทรัพย์เป็นพานทองรองรับอาคารบ้านช่อง
แผ่นดินถ้าจะขุดบ่อขุดสระขุดน้ำก็ต้องขุดดินก่อนถึงจะเจอน้ำ นะฉะนั้นที่ดินก็เป็นความสำคัญจ้าแม่จ๋าวันนี้เรามากำลังทรัพย์
นะการที่ดินเราก็เปรียบเสมือนที่พิงพัก ข้าสุนัขหากกำหนดหมดสงสัย
รับคนที่ดินกัน 2 สลึง 1 ตารางวาเนาะแม่เนาะ
ให้ทันดินเราจะได้สิ้นโรคภัยโรคทางกาย
ตารางวาละ 1 บาทนะแม่นะ
โรคทางใจหายเกินวัน
ตารางวาละ 1 บาทเราพลาดโอกาสและจะพลาดบุญ
จะว่ายังไงเนาะ เพราะว่า
ครับเอาละ
มีแต่พระ
เอาถวาย
ลูกวัดนะโยมเนาะไม่กล้าตัดสินใจโยมเอ้ยขออภัยที
เสร็จแล้ว ทำบุญต่อ
เพราะว่าคณะกรรมการอาจารย์เจ้าอาวาสท่านไม่ได้มอบอำนาจไว้ให้ท่านเนาะ
อายุเสริมดวงชะตาเชิญเลยจ้าแม่จ๋าพี่สาวชาย
ขออภัยทีแล้วกันขออภัยทีนะ
วันเวลาวารีนั้นไม่คอยท่าการเวลานั้นไม่คอย
เอาละไม่เป็นไรโยมเอาเท่าที่มีก็แล้วกันบาทสองบาทเราก็ทำบุญได้เพราะว่าการทำบุญนั้น
เรือเมล์และรถไฟก็ต้องแล่นไปตามเวลาถ้าเราโอเคและเดินทางมักจะพลาดปรารถนา
เอาศรัทธาเป็นที่ตั้งนะเอาสตังเป็นตัวเสริม ถ้าเรามีมากเราก็ทำมากมีน้อยเราค่อยๆทำคนละมากคนละน้อยทำบ่อยๆก็เปรียบเสมือนน้ำที่เต็มถัง
เรามานั่ง ว่า
นะน้ำก็จะเต็มถัง
สวรรค์ก็ว่านิพพานก็ว่า
นะเปรียบเสมือนตมหงายรับสายชนเนี่ยก็จะเปี่ยมล้นด้วยอุทกที่ตกลง
นะครับ สวรรค์ก็ว่านิพพานก็ว่าวันนี้
นะเพราะฉะนั้นอย่าไปดูหมิ่นบุญกรรมว่าทำน้อยทำบ่อยๆจักไม่ด้อยตามต้องสนองผล
นะครับ เราเอาศรัทธาของเรานั้นเป็นทุนเราเอาบุญของเรา
แม้นตุ่มน้ำเปิดไงรับสายชนยังเปี่ยมล้นด้วยอุทกที่ตกลง
สะพานวันนี้เราเอาทาน ของเรา เป็นบันไดไปสู่สวรรค์
เอาละแม่จ๋าเดี๋ยวไปอธิษฐานโยนเหรียญใส่ปากเตานะ
อริยทรัพย์และประเสริฐที่สุดแล้ว
ใครโยนได้เกินครึ่งนี่แสดงว่าสิ่งที่หวัง
ครับเรามาทำ
จะมีความสำเร็จเนี่ยเกิน
สัจจะความตระหนี่
50% อธิษฐานเลยนี่แหละเป็นการทำบุญกับเต่าอันนี้เป็นเต่าโพธิสัตว์นะ
ทีเหนียวนับเมื่อชีวิตดับเราเอาสัตว์ไม่ได้เมื่อไรกันเราไม่รอ
อนุมานว่าเป็นเต่าโพธิสัตว์
ครับเอาค่ำคืนนี้ใครจะโชคดีจะรับรางวัลใหญ่ๆ
นะในประวัติเนี่ยเขาบอกว่าเต่าเนี่ยในสมัยครั้งพระพุทธเจ้าองค์ก่อน
นะครับแต่ก่อนจะจรก่อนจะไป
พระพุทธเจ้าของเรานั้นนะได้มีถือกำเนิดเป็นตะพญาเต่า
อย่างไร
นะแล้วก็ได้ทำหน้าที่นะเป็นสะพาน
เสริมดวงชะตากันก่อนจ้า
ให้พระพุทธเจ้าองค์ก่อนนั้นนะ
ถือว่าแค่ ชม
ขี่หลัง
ถือว่าเราไม่ชมก็เรา
นะเพื่อข้ามแม่น้ำ
กันได้
นะแล้วก็อธิษฐานขอให้ได้กำเนิดเกิดเป็นพระพุทธเจ้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ
เกิดวันไหน
พระพุทธเจ้าของเรานั้นเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมินะหลายภพหลายภูมิด้วยกันเนี่ยด้วยอานิสงส์ที่อธิษฐานไว้
วันไหนใส่วันนั้นก่อนเลย ดอกไม้เครื่อง พี่สาว
นะในตอนนั้นเนี่ยก็ได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้าของเราเพราะฉะนั้นเต่านั้นถือว่าเป็นเต่าโพธิสัตว์นะ
บนลงศพ จ้า
เอาเราจะใช้ตังค์ที่เรามีก็ได้หรือจะแลกสตังค์เหรียญเปลี่ยนสตังค์ที่สามเณรก็ได้นะเอาใครจะตักบาตรพระประจำวันเกิดก็เชิญตรงนี้ใครจะโยนเหรียญเสี่ยงทาย ใส่ปากพญาเต่าก็เชิญนะเอาอธิษฐานเองเลยอธิษฐานเองเลยสมมติว่าถ้าโยนสัก10 บาทเนี่ยถ้าเป็นเหรียญบาทเนี่ยโยมก็ขอให้มันเกินครึ่งถ้าเกินครึ่งไปเนี่ยแสดงว่าเราจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดในสิ่งที่อยากจะทำอยากจะสร้างเอาละในกิจการที่เรากำลังทำกิจกรรมที่เรากำลังสร้างก็จะได้ประสบความสำเร็จเชิญนะสมเชิญพี่น้องบองประออนนะ
ต้องกรองตรง
ใครที่จะทำบุญนะเธอบนเธออ่อยนะหมอข้างนั้นนะเธอบน
การงานใดก็ไม่มี
ติงที่ดินนะถวายวัด
ดวงไม่มีหนุนช่วย
วันนี้มีโอกาสแล้วเธอตามกำลังศรัทธามารอยมาปั้นมา
รวยหลังโจร เชิญนะครับที่อาจารย์หาท่าน
เมินก็เธอบานนะ
สนใจ
นะเมียน
กระผมนั้นได้ปรับท่านนี้
เมียนเจริญเธอเจริญนะมีน้อยก็ทำน้อยมีมากก็ทำมาก
ว่าหน้าฟังหน้าคิดจริงๆ
จ้ะเชิญเลยนะพี่น้อง
จากคนเรานั้นดวงไม่ดีเลี้ยงหมูก็ตายเลี้ยงไก่ก็ขาดทุนเล่นหุ้นก็ถูกโกงซื้อหวยก็ถูกกินตัก
นะจะเป็นคนไทยจะเป็นชาวกัมพูชาจะเป็นพี่น้องชาวพม่า ที่มาทำมาหากินอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีมาถึงแล้วก็ขอให้การต้อนรับกับสู้เหมือนหมู่ญาติ
ราคาตกก็ดังแต่แควกว่าโอ้ถ้าคนดวงดีๆก็ได้มอเตอร์ไซค์ได้เตารีดได้
ถึงแม้ขาดความร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเอาอธิษฐานดีๆปักสูงๆเลยโยม
หม้อหุงข้าวเอ๊ะทำไมลงเอ้าเรามาเสริมดวงเสริมบารมีเสริมราศีกันก่อนจากเคาะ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 
ปักให้สุดข้อปักให้สุดแขนเราจะได้ไม่ต่ำกว่าคนจะได้ไม่จนกว่าใครนะ ที่ได้มาตักบาตรพระประจำวันเกิดนี่ก็อนุโมทนาบุญด้วยจ้ะเกิดวันไหนใส่วันที่เกิดในวันแรก
เคาะสามทีก่อนโอ้ เคาะ ทีเคาะวันเคาะเดือนเคาะปีเคาะให้ผีตกใจ
นะการตักบาตรพระประจำวันเกิดเนี่ยแล้วถ้าเราอยากมีบริวารเนี่ยเดี๋ยวเราไปตักวันอื่นเนี่ยทีหลัง
เรานั้นมาทำบุญสะเดาะเคราะห์ให้แล้ว
นะวันที่เราเกิดใส่ให้ได้ตามกำลังวันวันที่เหลือใส่ตามกำลังศรัทธา
ส่งผลให้แล้วเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาทั้งหลาย
นะเช่นคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยมีกำลังวัน 6เราก็ใส่6
นะครับเกิดวันไหนลูกเกิดวันไหนจ๊ะ
บาท6 แบงค์6 ใบเอาแลกสตังค์ใช่ไหมเนี่ยอ๋อเอาสาธุจะเอา
นี่ถามตาลูกเกิดวันไหนลูก ลูกเกิดวันไหน ติ๊กตอกติ๊กตอก
ลิควิดไปเขียนชื่อได้เจ้าค่ะได้เจ้าค่ะไปเขียนชื่อเลยจารึกบันทึกชื่อนามสกุลใส่ไว้ในเตาพญาเต่าองค์นี้ไม่ธรรมดานะแม้แต่หลวงปู่หลิวเห็นไหม
วันอะไรเอ่ย อาทิตย์ จันทร์ อังคารพุธพุธถามเลยวันพุธ
เนี่ยนะใครไปหาหลวงปู่หลิวเนี่ยจะต้องไปบูชาเต่าเพราะเต่านั้นมีประวัตินะเป็นพระโพธิสัตว์ของเรานะเอาอธิษฐานเลยนะอธิษฐานเลยแล้วจะ
เกิดวันไหน ถาม วันพุธเป็นวันพุธลูกเป็นที่ถามเลยเราจะได้มีความอุดมสมบูรณ์
ฝากชื่อจารึกบันทึกนามสกุลนะใครมาจารึกกันเป็นคู่ใครมาจารึกคนเดียว
เป็นลูกพ่อเอ้ย อาทิตย์เริ่มกันที่ 5 ว่าไว้อาการไส้ของเมเป็นสีสัน
ก็ขอให้โยมนั้นนะมีความศรัทธาเป็นที่ตั้ง นะเรียกว่าอธิษฐานกันสักก่อนโยม
วันพุธ
นะถ้ามาคนเดียวก็ขอให้เจอคนที่ถูกใจถ้ามา
วันพุธมี 19 ตักกลางวันเทวดาแก่ใจของหลวงพ่อใส่
กันเป็นคู่ นั้นไซก็ขอให้โยมนั้นได้อยู่กันสมปรารถนา
20 กำลังวันของวันพุธ
ให้มีอายุสุขะวันนะพละสวยหอมละรวยกินกายชายสนอง
นะ เราตักวันพุธเสร็จแล้วก็ย้อนไปตักวันอื่นเนาะก็ย้อนไปตักวันอื่น
แม้เทวดาบนฟ้ายังมามองมีชัยปองทุกทางที่นางเดินแม้นมีรักฝังไว้ในความคิด
เนี่ย เรา สะเดาะเคราะห์ อายุ ลงคนแล้วเราก็มีความ
ให้สมคิดสมคาดไม่ขาดเกินให้พบแฟนรูปหล่อรูปสวยร่ำรวยเงินอยู่กันเพลินแสนสุขสนุกกายเอาอธิษฐานเลยนะอธิษฐานเลยชื่นใจเนาะเอาอนุโมทนาป้รังน้ำใจ
สบายใจใช่ไหม ก่อนที่เราจะไป ที่เราจะ พอร่างกายที่ไหน เราก็สบายใจว่าโอ ย นี้
หนูจะตักบาตรพระประจำวันเกิดหรือเปล่าลูกเกิดวันไหนใส่วันนั้นเลยลูกนะ
เราได้ทำบุญแล้วเราได้ถวายสังฆทาน เราได้
นี่แหละใส่วันนั้นเลยนะเนี่ยวันจันทร์จะวันอาทิตย์เริ่มองค์นี้
ซื้อที่ดินถวายวัด จะบูชาพญาเต่าด้านนอกนะ
นะแล้วก็ ถัดจากหลวงพี่ไปนั่นก็จะเป็นวัน
โอ้ เต่า
เป็นวันอาทิตย์วันจันทร์แล้วก็วันอังคารนะเป็นลำดับลำดับไป
ปากแดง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 เชียว แลกลูกเหรียญกับหลวงพี่ได้เลย
ชื่นใจชื่นใจ <laughs> โอ้โยมพี่มีศรัทธาบอกว่าเดี๋ยวไปหาปัจจัยสดมาละ
ส่วนไม้ ป่าซื้อที่ดิน
ขออภัยจริงๆโยมพี่เพราะว่าพระอาจารย์ท่านไม่ได้มอบหมายอะไรไว้เลยให้มาประจำการให้
นะครับ รางวัลละ 1 บาทไม่มากไม่น้อยนะแม่เนาะ
รับศรัทธาญาติโยมเนาะบางทีจะโอนระบบออนไลน์นี่ก็จะลำบากนิดนึง
นะครับเรามาร่วมด้วยช่วยกันกับหลวงพ่อ ซื้อที่ดินถวายวัด จันทร์นะเกิดชาติหน้า
นะ เอาละเอาละแลกหลายๆไปเดี๋ยวขอสักใบนะไปติดที่ผ้าป่าซื้อที่ดิน
ใจเราจะได้มีที่อยู่ที่กินมีที่ดินยกอาคารบ้านช่อง
คนที่ดินเนี่ยเป็นสินเป็นทรัพย์นะ
นะครับเผื่อว่าเรานั้นจะได้เป็นราชาที่นา
ใครที่อยากจะมีโภคทรัพย์ให้รับเป็นเจ้าภาพที่ดินถวายวัดด้วยการปักผ้าป่าเนี่ยโยมเอาคนละไม้ละไม้ได้เลย
ราชาที่ดินเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีบ้านหลังใหญ่ๆโตๆที่บังกะโลหลังงามๆ
ทำไมถึงบอกว่าคนเป็นเจ้าภาพที่ดินเนี่ยจะมีโภคทรัพย์จะได้เป็นเศรษฐี
โบสถ์แล้วก็วัดการทำกิน
ก็เพราะว่าดินนี้เป็นถิ่นกำเนิดเกิดโภคทรัพย์ไม่ว่าทรัพย์อะไรก็ต้องเกิดที่ดินใช่ไหมล่ะโยมพี่ชาย
ของเราจะได้ไม่มี ครับเพราะว่าอุโบสถที่เราสร้างไว้เกิดใจตั้งใจเนี่ย
แม้แต่สร้อยที่เราใส่เนี่ยนาฬิกาที่เรามีเนี่ยเอามาจากไหนก็ต้องเอามาจากดินใช่ไหม
นะครับเรียกว่าเรานั้นจะไม่เจ็บเรานั้นจะไม่จนเรานั้นจะไม่
แม้แต่รถยนต์ที่เราขับที่เราใช้เนี่ยกว่าจะได้มาถึงวัดหนองอ้อได้เนี่ยก็ต้องขุดวัสดุมาจากดินถึงมาสร้างมาทำเป็นรถยนต์ได้
ต่ำกว่าคนเรานั้นจะไม่ตกตัวใคร จะไปแห่งหนตำบลใดก็ต้องตกใจทั่วหน้า นะครับวันนี้จะทางลาวาสนาจะมาช่วยที่ป่วยก็ขอให้หายที่ขายก็ขอให้รัก
แม้แต่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยเราปลูกกันไว้ที่ไหนก็ต้องปลูกกันไว้ที่บนดินแม้แต่ นะผลละหมากรากไม้
นะครับขอเทวาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิ่งสถิต
ที่เรานั้นได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปขายจะเป็นมังคุดลองกองทุเรียนเนี่ยก็ปลูกต้นไว้ที่ไหน
เจ้าโปรดยอมเปิดสิ่งขอนมหาสมุทรสุดราชกร
ก็ต้องปลูกกันไว้ที่ดินเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าที่ดินนั้นเป็นถิ่นกำเนิดเกิดโภคทรัพย์
ขอจงมาอวยพรให้หลวง
นะใครรับเป็นเจ้าภาพที่ดินเนี่ยคนนั้นจะได้เป็นเศรษฐีในวันข้างหน้าจะได้เป็นราชาที่ดินนะ
พ่อ
ไปอยู่ภาคเหนือจะได้เป็นเจ้าของสวนยางไปอยู่ภาคกลางจะได้เป็นนายธนาคารไปอยู่อีสานจะได้เป็นเศรษฐีที่นาเป็นราชาที่ดินมีที่อยู่ที่กินมีที่ดินอาศัย
ชัยได้
20 บาทใช่ไหมหลวงพี่แม่ยังไม่รู้ข้อมูลนี่ช่วยประชาสัมพันธ์ไม่ได้
ที่เลยจ้า
<laughs> เอาใครทำบุญที่ดินแล้วขอให้รวยขอให้รวยนะ ใครเป็นเจ้าภาพที่ดินขอให้สิ้นโรคภัยโรคทางกายโรคทางใจหายเกินวันนะ
นี่เลยจ้า
ให้ตันดินจะได้สิ้นกิเลสชั่วแม้ทำไมกล้วยต้นนี้ไม่มีใบแก่ๆเลยเนาะโยมเนาะ แม่ <laughs> มองไปเห็นใบเขียวๆเสียวหัวใจเหลือเกินเอาละใบไหนก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า
ไอ้เคยลูก หนึ่งก็ได้แม่
จะเขียวจะแดงก็อยู่ที่แรงศรัทธาของโยมนะเอาอธิษฐานเลยอธิษฐานเลยนะใครจะโยนเหรียญอธิษฐานก่อน
ใส่เป็นร้อยเลยล่ะ แม่อยู่ไกล
ทำบุญให้อธิษฐานทำทานให้ตั้งใจ จ้ะแล้วแต่โยมเลยจะตักบาตรพระประจำวันเกิดก็ได้จะโยนใส่ปากเต่าก็ได้ถ้าตรงนี้ตักบาตรพระประจำวันเกิดให้ใส่วันที่เราเกิดวันแรกก่อนเราเกิดวันไหนเนี่ยอันนี้วันอาทิตย์แล้วถัดไปก็จะเป็นวันจันทร์อังคารแล้วก็วันพุธนะ ใส่วันที่เราเกิดแล้วก็ค่อยใส่วันอื่นเนี่ยสร้างบริวารนะถ้าวันที่เราเกิดเนี่ยถ้าจะให้ดีต้องมีให้ครบตามกำลังวันวันที่เหลือเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้นะ เช่นวันอาทิตย์ก็จะมีกำลังวัน6จันทร์จะมีกำลังวัน15ท่านว่าไว้อังคารไซมีกำลังวัน8เป็นสีสันพุธมี17พระเกศจะมี9ดูเข้ากันราหูนั้นจะมี12ต้องตำรา พฤหัสมี 19ดูเข้าหลักศุกร์นั้นหนัก 21 เชษเทศนาเสาร์มี 10เวียนวกมาอาตมาว่ากำลังวันนั้นเข้าเกณฑ์ก็ขออนุโมทนานะศรัทธาพลังน้ำใจคุณโยมพี่ผู้หญิงใจดีเศรษฐีใจบุญเนาะให้โยมนั้นจงมีแต่ภวตนังภวะลาพังนะโยมนะ สุนัขตังปัจจัยใส่ตรงนี้ให้โยมเอาลิควิดเนี่ยไปเขียนชื่อที่เก็บของเต่า ฝากชื่อเอาไว้ฝากชื่อเอาไว้นั่นสินั่นสิฝากบุญฝากบารมีจารึกชื่อไว้ให้เป็นทุนจารึกนามสกุลเราใส่เกล็ดเต่าไว้ เราจะได้มีชื่ออยู่คู่กับพระพุทธศาสนาเราจะเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดในอย่างน้อย 5,000 ปีนะโยมนะชื่อของเรานี้จะอยู่คู่กับพระศาสนาเพราะว่าพระพุทธศาสนาของเรานั้นมีอายุถึง 5,000 ปีนะเอาเชิญเลยเจ้าค่ะใครจะมาเป็นเจ้าภาพนะปักไม้ป้าป่าซื้อที่ดินเชิญเลยเจ้าค่ะวันนี้บุญเศรษฐีมาแล้วนะวันนี้บุญเศรษฐีบุญที่ดินใครจะเป็นเจ้าภาพที่ดินเนาะที่ดินนี้เป็นสินเป็นทรัพย์เป็นพานทองรองรับอาคารบ้านช่อง ขาดที่ดินก็เปรียบเสมือนเราสิ้นที่พิงพักค่าสูงนักหากกำหนดหมดสงสัย ให้ทันดินเราจะได้สิ้นโรคภัยโรคทางกายโรคทางใจจะได้หายขึ้นวัน ให้ทันดินเราจะได้สิ้นกิเลสชั่วรุ่งเรืองทั่วชีวิตจริงยิ่งกว่าฝันจะเช้าสายไปเย็นก็เช่นกันกุศลนั้นตอบสนอง